รักค่ะรักเหมือนกันนะแต่ว่ายิ่งรักเข้าไปอีกคือไม่ได้ทำช่องแล้วมาดูเนี่ย หมดใจ ที่ว่า คือคงรักเราอะรักชอบเพลงของเราด้วย เดี๋ยวลงจาก stream แล้วก็แยกย้ายกันไปนอนนะคะฝันดีกันนะคะ ฝันดีกันทุกคนนะคะ เล่าให้ฟังที่มาที่ไปว่า ทำไมนะทำมาแล้วได้คนติดตามเนี่ย บางคนคนติดตามก็ 4,000 3,000 นะ 3,000 คน 2,000 คนเขาก็ผ่านคนแล้วเนี่ยพอเขาทำปั๊บเนี่ย เขาไลฟ์สดเลยเนี่ยเขาทำวิดีโอควบไลฟ์สดควบคู่ไลฟ์สดแบบแช่เลยอ่ะ เขาก็ผ่าน อันนี้เราไม่เคยไลฟ์ไงนี่พอเรามาไลฟ์จริงจังเนี่ย3 เดือนเองอ่ะ คิดดูแต่ EP ที่208นะ200เท่าไหร่นะ อันนี้208แล้วใช่ไหม208 208เดือนที่แล้วทำวันละ3 ครั้งอ่ะ3 ครั้งอ่ะครั้งละครึ่งชั่วโมงบ้างชั่วโมงบ้างเดือนที่แล้ว3 ครั้งนะแต่เดือนนี้เหลือ2 ครั้ง หาร3นะถือว่าหาร3 3 3 7 3 6 10 3 7 21 3 7 21ค่ะ70 วันเท่ากับ70 วัน70 วันกี่เดือนล่ะ เดือนละ30 วันก็2 เดือนกว่าใช่ไหมถ้าทำจริงๆ2 เดือน ทำจริงๆอะนะ ทำจริงๆ3 เดือนมันก็ผ่านแล้ว นี่ทำจริงจังก็คิดว่า3 เดือนนะที่ต้นปีมามันทำไม่ได้จริงจังไงแบบ วันนึงก็เว้นอะไรอย่างเงี้ยไงแล้วก็วิดีโอทำอาหารไม่ได้อะไรอ่ะทำมั่งไม่ทำมั่งอะไรเงี้ยเสียเวลาไปตรงนั้นแล้วมันเริ่มจริงจังก็ พฤษภามิถุนา มิถุนาพฤษภาอะไรเงี้ย แต่มาคำนวณแล้วนะทำจริงจัง3 เดือนมันก็ผ่านนะถ้าคนเรานะ บางคนเขาไลฟ์อย่างเดียวอ่ะปักเลยไลฟ์เช้ายันเย็นเลย <laughs> แล้วก็ผ่าน แต่ว่าถ้าเกิดผ่านไปแล้วก็ไปนั่งไลฟ์อยู่ ก็เนาะก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ อันนี้คิดว่าผ่านแล้วว่าจะไม่ได้ไลฟ์มาราธอนขนาดนี้แล้วก็ละคงจะไลฟ์บ้างอะไร จะดูก่อนนะว่ามันจะไลฟ์เรื่องอะไรนะสาระไหมนะ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆดูแล้วว่าถ้าผีเนี่ย อันเนี้ยเราไลฟ์เนี่ยเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อให้รู้ไงว่าไอ้นี้มันเหมาะกับเราไหมบางทีเราต้องทำไปเรื่อยๆตอนแรกก็ทำเพลงก็ร้องเพลง ก็เหมาะกับเราเราไม่ใช่นักร้องใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเอาเพลงมามันก็มีติดลิขสิทธิ์เนี่ยก็เลยร้องเองอะไรเงี้ย มันขึ้นไม่เท่าไหร่หรอก100 กว่า180อะไรเงี้ย100อะไรเงี้ยก็ขึ้นมาก็มีคนดูเหมือนกันนะ แต่ว่า เสียงมันไม่มีหรอกมันไม่มีเสียงร้องทุกวันหรอกมันร้องวันนี้พอพรุ่งนี้ไม่มีเสียงแล้วไงมันก็ไม่ รอดไม่รอด สู้เอานักร้องมาลงดีกว่า แต่ว่าถามว่ามีลิขสิทธิ์เหมือนกันนะแต่มันก็บอกไม่เป็นไร ลงใน YouTube ได้ ก็ลิขสิทธิ์เขาก็อยู่ใน YouTube ลงใน YouTube ได้ นั่นแหละคือมีลิขสิทธิ์เพราะว่ามีผลประโยชน์ ของเป็นก็เป็นของเขาไงเราเอางานของเขามาเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นของเขาเราก็ไม่ซีเรียสหรอกเราก็ไปเอาคนอื่น <chuckles> ใช่ไหม <chuckles> ใช่ไหมคะ <chuckles> เออค่อยว่ากันเนาะให้มันข้ามสีกันดอนไปก่อนอันนี้เล่าให้ฟังนะว่า คือเรามาผิดทางไงเราไม่รู้ไง เออว่าทำยังไงนะมันจะผ่านกฎได้เราก็ไม่รู้มัวแต่ไปทำอย่างนั้นน่ะเราก็เอ๊ะทำไมเราแล้วดูไม่เป็นด้วยไงดูไม่เป็นจนน้องเขามาดูให้อ้าวพี่ ถ้าเกิดมันสองแถบทั้งแถบขึ้นทั้งเต็มแถบเลยอะไอ้เราไม่มีเลยอะเราไม่รู้เลยอะ <chuckles> เออถ้าไม่คุยกับน้องคนนั้นนะ เราก็ไม่รู้นะ บางทีคนเรามันต้องคุยกับคนอื่นบ้างถามบ้างไงเออไม่ใช่ซื่อบื้อนั่งซื่อบื้ออย่างนั้นก็เรียกว่าเรื่องโง่มันฉลาด <chuckles> ฉลาดแต่เรื่องโง่ๆ <laughs> ก็ผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิดใช่ไหมแต่ว่าไม่ถามใครเขาเลยไงไม่รู้เรื่องไงถ้ารู้เรื่องตั้งแต่แรกปีที่แล้วมันก็ผ่านไปแล้วเพราะว่า บอกตรงๆนะทำจริงจังละไม่เกิน3 เดือนก็ผ่าน ถ้าทำจริงจังอะ ไลฟ์จริงจังไม่ผ่าน3 เดือนก็ผ่าน ไม่เห็นเขาผ่านกันเลย บางคนเขาผ่านภายใน บางคนมีคลิปที่มัน ปังๆเขาก็ผ่านเลย แต่มันไม่ได้จะปังทุกคนไงใช่ไหมมันอยู่ที่ดวงด้วยนะบางทีไอ้ที่ปังที่มันผ่านมาปังๆเราก็ดูมันก็ธรรมดาเนาะ จริงมากใช่ไหม เล่าให้ฟังนะเล่าสู่กันฟัง ฝนที่ตกต้องนอนหนาวถึงคนทางนี้